มาครับอัลติสไมล์สามหมื่นครับมาอยู่กับผมแล้วครับใครไวกว่าได้ก่อนครับรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆครับนะราคายังไม่อัปเดตครับแต่บอกเลยว่าเลขไมล์คันนี้ครับนะสามหมื่นกับรถปี สองพันสิบเก้า ครับเป็นตัว New Altis ครับ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับนะเลขไมล์แค่ สามหมื่น ครับโอ้โหนะสีสวยอีกคันหนึ่งครับนะส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพครับเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับนะสวยๆแจ่มๆใครไวกว่าได้ก่อนครับนะจองมารีบจองมาเลยครับนะผมว่าราคาอยู่ที่ประมาณไม่เกินไม่เกิน ห้าแสนสองหมื่น ประมาณนี้นะประมาณนี้เลยนะครับนะแต่ถ้าต่ำกว่าก็ดีนะครับนะก็ดีเหมือนกันกับเลขไมล์บอกบอกเลยว่าโคตรน้อยครับนะไมล์สามหมื่นมาอยู่กับผมแล้วครับนะป้ายทะเบียนหนึ่งศูนย์สี่สามครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆแบบนี้เลยนะครับด้านหน้าโอ้โหหน้าแจ่มๆไฟโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยด้านในโคตรสวยส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอยู่แล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีอัลติสครับนะ หนึ่งจุดหก ตัว G เข้าใหม่ครับนะปี สองพันสิบเก้า ครับเลขไมล์แค่ สามหมื่น เข้าใหม่จริงๆครับนะผมให้ดูก่อน นี่ครับนะ อ่าเข้าใหม่จริงๆครับรอการปรับสภาพนะครับนะรถคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยผมอัปเดตเร็วสุดแล้วนะช่องนี้กดติดตามไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เลขไมล์สามหมื่นครับรถปี สิบเก้า ราคายังไม่เข้านะครับนะราคายังไม่เข้าแต่ใครไวกว่าได้ก่อนครับนะสำหรับคันนี้เอาไปใช้งานยาวๆครับนะเหมือนได้รถป้ายแดงครับสำหรับคันนี้ป้ายทะเบียนครับหนึ่งศูนย์สี่สามนะครับล้อแม็กอลลอยแล้วเรียบร้อยส่วนลูกค้าที่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันก็ที่ผมบอกไปหน้าคลิปเลยนะครับเหนือออกตกใต้ผมฝากเซ็นหมดนะครับนะนั่งรออยู่บ้านครับนะผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศใครอยากได้คันนี้แค่ติดต่อมานะครับนะก็สวยๆอีกหนึ่งคันครับนะก็เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ครับด้านหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับพร้อมกับตัว Daytime แอล อี ดี ครับนะสวยๆนี่คือสภาพแรกเข้านะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนครับหนึ่งศูนย์สี่สามจำป้ายทะเบียนไว้แล้วแคปมาหาผมเลยนะครับนะบอกเลยว่าเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์นี่ผมเหนืออยู่แล้วนะครับผมปล่อยมา สองถึงสามร้อย คันนะครับลูกค้าไม่เห็นรถตัวจริงก็เยอะนะครับก็ไว้ใจเพชรยนต์ได้นะครับติดหนึ่งในสามของประเทศ อ่าเรื่องคุณภาพรถนี้ไว้ใจได้เลยครับเก็บระหว่างครับนะกันชนแล้วก็ตัวรถครับไม่มีอ้าสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆล้อแม็กอลลอยแล้วเรียบร้อยครับนะคลิปนี้อาจจะไวหน่อยเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็นี่ครับรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีนะครับก็สีสวยอีกหนึ่งคันอ่าเป็นยางของ Goodyear ด้วยนะครับตัวนี้ยางปี สองพันสิบเก้า น่าจะได้เปลี่ยนให้ลูกค้าแหละเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยแล้วก็ในส่วนของตัวล้อครับการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบนะโคลนยังเยอะอยู่เลยนะ รถเข้าใหม่จริงๆครับ นี่นะแค่ล้างตั้งขาย บอกเลยว่าแค่ล้างตั้งขายครับกระจกภาพไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับแล้วก็ที่สำคัญครับกระจกของแท้จากโตโยต้า หลังคาครับนะสภาพหลังคาสวยๆแบบนี้เลยนะครับอือหือนะแจมๆแล้วก็ล้อด้านหลังครับรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีสวยๆทั้งสี่ล้อถ้าได้ชงนะผมบอกเลยว่าสภาพป้ายแดงครับ นี่นะหัวน็อตคมกริบครับ เนี่ยถ้าได้โชงสภาพแบบนู้นเลยนะครับสภาพใหม่ๆอย่างนู้นเลยนะครับนะใครอยากได้อันนี้คือรถเข้าใหม่ทั้งหมดนะกับรถติดจองนะครับนะจะมาอยู่ในโซนนี้ทั้งหมดครับแล้วก็ที่สำคัญครับรถคันนี้ได้เซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้วสองตัวพร้อมกับกล้องบันทึกด้านหน้านะเดี๋ยวผมพาไปดูครับนะเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันก่อนนะครับว่าเดิมๆมันเป็นยังไงเป็นแบบนี้แหละครับรถเกรด A เป็นแบบนี้แหละครับซื้อไปไม่ต้องไปลุ้นว่าเอาไปซ่อมครับเอาไปใช้งานยาวๆล้อแม็กสวยๆนะครับทั้งสี่ล้ออ่าแก็บโอ้โหนะเก็บระหว่างตัวรถครับไม่มีอ้าแน่นอนรอยขีดข่วนรถแทบไม่มีครับ คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยครับเต็มร้อยผมให้พันครับ ล้อแม็กสวยๆอ่าแจ่มๆภายในซุ้มโช้คครับนะอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหหัวน็อตกริบครับ สันเหลี่ยมคมแบบบาดตาบาดใจครับความเงาของเขาดูจากแสงที่กระทบกับตัวรถครับนะเงาสุดนะล้อแม็กอีกฝั่งหนึ่งผมให้ดูก่อนนี่ครับ สวยนะ ผมว่าสวยเลยแหละสำหรับคันนี้ครับด้านในเป็นเบาะหนังสี two-tone ครับ ตัวกระจกของแท้จาก Toyota นะครับจองมาครับนะจองมาใครไวกว่าได้ก่อนสำหรับคันนี้ครับนี่ครับตัวเบาะนี้ไม่ขาดไม่ยุบตัวเลยนี่คือสภาพรถเข้าใหม่นะครับไม่แค่ สามหมื่น สภาพป้ายแดงครับแอร์ด้านหลังมีให้แล้วเรียบร้อยครับแล้วก็มีพรมด้านล่างให้แล้วเรียบร้อยครับด้านบนสวยๆอย่างนี้นะ รอยยันมหาอุดแทบไม่มีครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้าโอ้โหนะแจ่มไหมเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโครงสร้างก่อนครับนะตัวคาน บี ครับหัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้ว อ่าไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมแล้วก็ในส่วนของกระดูกงูนะครับ ให้ดูก่อนนะครับนะนี่เลยจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบครับนะสีเดียวกันกับตัวรถครับสีสวยใสๆแบบนี้ครับนะแล้วก็นี่ครับตัวยางไม่มีการเสื่อมภาพนะตัวเลขครับนะจากโรงงานนะอยู่ครบเลยตัวเลขของยางเห็นไหม อยู่ครบปกติครับนี่คือรถปลดระวางครับนะจากหน่วยงานครับ รถพวกนี้มันดียังไงครับนะดีตรงที่เขาเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับหมดปัญหาหมดกังวลได้เลยนะเรื่องน้ำมันของเหลวครับตัวนี้สวยๆนะครับนะก็อาจจะมีคราบดำคราบอะไรนิดนึงนะครับแต่ผมมีน้ำยาบอกเลยว่าขาวจั๊วะ นะ สะอาดสะอาดแน่นอนแล้วก็มาในขนาดฟิล์มครับประมาณสี่สิบฟิล์มของลามิน่าของแท้ ดูสีจริงกับสีผ่านฟิล์มเลยผมว่ากำลังพอดีนะขับตอนกลางคืนนี้ปลอดภัยแน่นอนแล้วก็เบาะคู่หน้าครับนะอาจจะได้ทำความสะอาดนิดนึงนะครับนะอ่าแต่บอกเลยว่าอยากให้เห็นสภาพของเบาะครับไม่มีขาดไม่มียุบตัวแน่นอนตรงนี้บอกเลยว่าขาวจั๊วะนะครับนะขาวจั๊วะแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านในนะครับ หัวมันไรครับนะ เดี๋ยวผมหุ้มให้ใหม่นะครับนะเป็นทุกคันนะครับนะเป็นทุกคันเอาติดตัวใหม่เป็นทุกคันเขาทำมาบางนะครับนะผมก็ได้เปลี่ยนทุกคันเหมือนกันนะครับนะหุ้มหุ้มให้ให้ลูกค้าใหม่เลยเป็นแบบหนังเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับโอ้โหหน้าจอสวยๆนะแดชบอร์ดแจ่มๆอย่างนี้ครับ นะแล้วก็คู่มือครับ มีให้ครบลูกค้าสามารถเอาเข้าศูนย์ปกติได้เลยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้าสำเนามีให้แล้วเรียบร้อยสำหรับคนอยากตัดสดครับผมมีข้อเสนอพิเศษให้เกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะโอ้โหนะพวงมาลัย multifunction แจ่มๆแบบนี้นะครับแล้วก็คาน บี นะครับบานพับบนกับล่างครับน้ำไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อม รถปี สิบเก้า ครับนะไมล์สามหมื่นนะครับที่นี่ไม่มีกอแน่นอนผมรับประกันได้ครับ เราเปิดทำการมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วครับนะแล้วก็ติดหนึ่งในสามของประเทศครับ เรื่องรถเอามากอเอามาเอาเกรดเอาเกรด C เกรด D เกรด G อย่างเงี้ยเอามาโม้เป็นว่าเป็นเกรด A แล้วไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนเสียลูกค้าครับ แล้วก็เลขไมล์ครับนะแสดงของแท้ครับ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตรครับนะหน้าปัดสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เครื่องเล่นครับนะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเล่น เอฟ เอ็ม แล้วก็ ดี วี ดี ได้นะครับนะก็ถือว่าสวยครับผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับนะอยู่ประมาณเนี้ยนะครับตรงนี้ไม่บังแน่นอนถ้าเป็นคนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะผู้หญิงก็อยู่ประมาณนี้ไม่ถือว่าบังทัศนวิสัย ผมว่าแจ่มๆสวยๆด้านบนครับนะโอ้โหไฟสว่างไสวครับแล้วก็ที่สำคัญครับนะกล้องบันทึกด้านหน้าครับ นะมี memory card ให้แล้วเรียบร้อยนะครับก็ให้ลูกค้าไปเลยนะครับนะถือว่าทำมาดีนะตัวกล้องนี้ อ่าแล้วก็นี่ครับโอ้โหนะกระจกสวยๆครับที่บังแดดแจ่มๆครับแอร์แบ็กเจ็ดตำแหน่งแล้วเรียบร้อยความปลอดภัยจัดเต็มแน่นอน สำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับนะฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับผ่อนนะผ่อนไม่เกินหมื่น ถึงจะมาถึงจะมาห้าแสนห้าก็ผ่อนไม่เกินหมื่นสำหรับคันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ ไม่เกินประมาณประมาณ แปดพันห้าร้อย เชื่อผมอ่าเผลอๆเครดิตดีนะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท แปดพัน นะสำหรับคันนี้สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันแล้วก็ห้องเครื่องยนต์กันว่าสภาพจะเป็นยังไงโอเคไหมครับนะอ่าขออนุญาตดึงนี่แป๊บหนึ่งนะ ย้ำอีกทีนะไมล์สามหมื่นครับ คันนี้ไมล์สามหมื่นผมไวที่สุดแล้วผมถ่ายคนแรกเลยนะครับก็ที่เก็บสัมภาระด้านหลังแบบนี้เลยนะครับนะตรงนี้ก็จะทำความสะอาดให้นะครับอาจจะเปียกน้ำเปียกอะไรนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องถอดไปตากแดดตากอะไรนะประมาณ สองสาม วันนะครับนะก็บอกเลยว่าสะอาดสะอ้านแน่นอนที่สำคัญครับอุปกรณ์ถอดล้อต้องมีครบครับชุดแม่แรงมีครบปกติอุปกรณ์ลากจูงมีให้แล้วปกติครับแล้วก็นี่ครับล้ออะไหล่ไม่ใช่ล้อกระทะนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยที่ใส่อยู่เลยนะครับแล้วก็ตัวยางไม่มีการแตะถนนแน่นอนครับแล้วก็ที่สำคัญจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบครับอ่าขออภัยนะครับอึ๊บอ่าจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ นี่เลยนะครับนะจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบปกตินะข้างในเดิมๆครับ แล้วก็ขายึดนะ ไม่หักไม่งอไม่ตอกไม่เชื่อมครับตัวเฟกอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยแล้วก็หัวน็อตครับ คมกริบไหมผมว่าคมกริบแหละนะผมว่าคมกริบเลยไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอน อ่านี่เลยครับโอ้โหชัดๆแจ๋วๆครับ สี่ เค นะระดับถ่ายครับ แปด เค ก็ถ่ายมาแล้วนะ แต่ลงไม่ได้เขาไม่ให้ลงนะครับอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับก็มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับอันดับแรกก่อนเลยเรามาดูครับนะสภาพแรกเข้าเป็นยังไงครับโอ้โหรอยน้ำมันเยิ้มแทบไม่มีนะประเก็นอยู่ในสภาพดีครับแล้วก็ตัวไดสตาร์ทครับ เห็นยันทองแดงนะ อ่าเห็นยันทองแดงบอกเลยว่าคราบเขม่าแปรงถ่านไม่มีแน่นอนสี่สูบสิบหกวาล์วครับนะขนาดเครื่องครับนะ หนึ่งจุดหก ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าลื่นปื๊ดปาดแน่นอน อัตราการประหยัดน้ำมันครับนะที่ สิบเจ็ด กิโลต่อลิตรครับ โคตรประหยัดนะ แล้วก็เป็นเครื่องที่อึดถึกทนนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ แบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ ไม่จำเป็นต้องรอ สอง ปีครับ แล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เซมาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกัน ซุ้มโช้คครับ อยู่ในสภาพดี คานข้าง คานหน้าหม้อน้ำครับ ไม่หัก ไม่งอ ไม่ต่อ ไม่เชื่อม ให้ดูหัวน็อตก่อน อาจจะมีฝุ่นอาจจะมีเลยนะ แต่ให้ดูหัวน็อตครับ คมกริบนะ คมกริบนะ ตัวกิ๊บครับ ไม่มีการโดนไขควงแงะแน่นอน ซีลทางมะพร้าวจากโรงงานอยู่ครบครับ นี่เลยนะเดิมๆหัวน็อตเกมแจ่มครับ คันนี้ผมบอกแล้วว่าให้ร้อยผมให้พันครับ ร้อยคะแนนผมให้พันคะแนนนะ สติกเกอร์อยู่ครบจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบครับ หัวน็อตสวยๆทั้งสองฝั่ง คันนี้เอาง่ายๆครับนะ ใครไวกว่าได้ก่อนครับนะ จองมาเลยนะครับนะ จองมาเลย ผมคิดว่าผมลงคลิปไปไม่น่าเกินวันนะครับ น่าจะติดจอง สำหรับคันนี้สวยๆอีกหนึ่งคันครับนะ เข้าใหม่ช่องนี้อัปเดตเร็วสุดแล้ว สุดท้ายนี้ครับนะ ก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยแบบนี้แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ